บทที่ 4132 20 นาทีต่อมาทั้งสามก็มาถึงดาดฟ้าเรือพร้อมกับกระเป๋าถือเตรียมขึ้นเครื่อง ถึงเวลานี้ท้องฟ้าเหนือทะเลก็มืดลงเหลือเพียงแสงสลัวสลัวจากเส้นขอบฟ้าด้านทิศตะวันตก บนดาดฟ้าเรือซูรัวลี่กำลังรออยู่ที่นี่กว่า10 นาทีแล้ว เมื่อเฟยเจียนจงเห็นซูรัวลี่จึงพูดอย่างสุภาพว่า คุณซูต้องเหนื่อยคุณแล้วนะที่จะต้องเดินทางไปกับเราอีกครั้ง ซูรัวลี่ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า คุณเฟยไม่ต้องสุภาพตราบใดที่เป็นสิ่งที่คุณเย่ขอให้ฉันทำ ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด หลังจากนั้นเธอมองดูเวลาแล้วพูดว่า คุณเฟยคะเฮลิคอปเตอร์จะมาถึงเร็วๆนี้ตอนนี้เราอยู่ห่างจากโคลัมโบประมาณ 200 กิโลเมตรและเวลาบินประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ เฟยเจียนจงพยักหน้าเล็กน้อย แม้ว่าเขาอยากถามว่าทำไมจู่ๆเย่เฉินถึงจัดการให้ตัวเองและหลานสาวไปที่โคลัมโบ แต่หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ตัดสินใจทำตามแผนของเย่เฉิน ในไม่ช้าเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ในทะเลก็บินเข้าใกล้ทะเลด้วยความเร็วสูง และเฮลิคอปเตอร์ก็เริ่มช้าลงเมื่อเข้าใกล้เรือบรรทุกสินค้า แล้วลงจอดตรงเหนือดาดฟ้า ทันทีที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอดบนดาดฟ้า ประตูก็เปิดออกทันทีทหารวังมังกรหลายนายพร้อมอาวุธครบมือได้ลงจากเครื่องและมาถึงซูรัวลี่ ในทันใดชายที่เป็นผู้นำกล่าวด้วยความเคารพ คุณซูฉันได้รับคำสั่งจากเจ้านายวังให้มารับคุณและคนอื่นๆไปที่โคลัมโบเวลาจำกัดมากโปรดขึ้นเครื่องโดยเร็วครับ ซูรัวลี่พยักหน้าและพูดกับเฟยเจียนจง คุณเฟยเชิญค่ะ เฟยเจียนจงไม่ลังเลและด้วยความช่วยเหลือจากหลายๆคนเขาก็ขึ้นห้องโดยสาร หลังจากที่ทุกคนขึ้นเครื่องแล้ว เฮลิคอปเตอร์หนักก็คำรามขึ้นทันทีและบินไปทางศรีลังกา ในขณะเดียวกันนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา หลังจากที่กู่ชิวอี้เสร็จสิ้นการซ้อมตอนเช้าเธอจึงโทรหาเย่เฉิน ทันทีที่รับสายเธอจึงถามว่า พี่เย่เฉินคุณมาถึงนิวยอร์กหรือยังคะ มาถึงแล้ว เย่เฉินยิ้มและพูดว่า มีอะไรด่วนไหม กู่ชิวอี้พูดอย่างไม่พอใจ พี่เย่เฉินมีคนรังแกชิวอี้นะสิพี่ต้องจัดการให้ด้วย เย่เฉินรีบถาม ใครรังแกเธอ กู่ชิวอี้พูดอย่างโกรธเคือง ก็เฟยซูบินยังไงล่ะ มีบริษัทหนึ่งที่อยู่ภายใต้ตระกูลเฟยทำการซื้อสถานที่ที่ชิวอี้จัดคอนเสิร์ตในราคาสูง เท่านั้นยังไม่พอยังบอกว่าสถานที่จะได้รับการปรับปรุงใหม่ทำให้ต้องเลื่อนหรือเปลี่ยนเวลาคอนเสิร์ตใหม่ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทุกอย่างบนเวทีของเราใกล้จะเสร็จหมดแล้ว และคงจะสายเกินไปที่จะเปลี่ยนสถานที่ในเวลานี้ เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่า ไอ้สารเลวนี้มันมีเจตนาอะไร กู่ชิวอี้กล่าวว่า เขาโทรหาโต้ตั๋วและบอกว่าเขาต้องการเชิญชิวอี้ไปทานอาหารค่ำที่คฤหาสน์ ชิวอี้คิดว่าพวกเขาต้องมีเจตนาไม่ดี บางทีพวกเขาอาจสงสัยว่าการหายตัวไปของเฟยห่าวหยางเกี่ยวข้องกับชิวอี้และต้องการหาเบาะแสอะไรจากการพูดคุย เย่เฉินถามอย่างขุ่นเคือง แสดงว่าถ้าเธอไม่ตอบรับคำเชิญมันจะทำให้การแสดงคอนเสิร์ตของเธอเลื่อนออกไปใช่ไหม บทที่ 4133 ใช่ค่ะ กู่ชิวอี้พูดอย่างโกรธเคือง ตอนนี้พวกเขากำลังข่มขู่ฉันด้วยเรื่องนี้ ถ้าชิวอี้ไม่ไปคอนเสิร์ตอาจจะต้องเลื่อนออกไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดผลกระทบแม้ว่าชิวอี้จะระงับคอนเสิร์ตนี้ไว้ก่อนแต่คอนเสิร์ตคราวหน้าก็คงจะเป็นเหมือนกัน เย่เฉินถามเธอว่า แล้วเธอมีแผนยังไงบ้าง กู่ชิวอี้กล่าวอย่างไพเราะว่า พี่เย่เฉินชิวอี้อยากรบกวนคุณพาฉันไปที่คฤหาสน์ตระกูลเฟย ไม่ทราบว่าพี่สะดวกไหม ถ้าหากไม่สะดวกก็คงจะเลื่อนคอนเสิร์ตนี้ออกไปก่อนแล้วค่อยจัดขึ้นที่นิวยอร์กเป็นครั้งสุดท้าย เย่เฉินยิ้มและพูดว่า แล้วแฟนๆของเธอในนิวยอร์กจะไม่ผิดหวังเหรอ กู่ชิวอี้กล่าวอย่างช่วยไม่ได้ มันไม่มีทางเลือกแล้วนี่แต่ชิวอี้เชื่อว่าแฟนคลับสามารถเข้าใจได้ เย่เฉินกล่าวว่า ลืมไปเถอะเธอไม่สามารถปล่อยให้แฟนๆนับหมื่นผิดหวังกับเรื่องไร้สาระได้กะอีแค่ไปทานอาหารที่ตระกูลเฟย พี่บังเอิญอยู่แถวคฤหาสน์ตระกูลเฟยนี่แหละ ถ้างั้นเธอบอกเขาไปเลยตอนเที่ยงจะไปทานอาหารด้วย เดี๋ยวพี่ส่งที่อยู่ไปให้เมื่อมาถึงแล้วจะออกไปรับ เดี๋ยวพี่จะไปร่วมแจมอาหารมื้อนี้ด้วย เมื่อกู่ชิวอี้ได้ยินสิ่งนี้เธอจึงถามทันทีด้วยความประหลาดใจ จริงเหรอคะพี่เย่เฉิน จริงๆ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า อย่างไรก็ตามเร็วๆนี้ก็จะได้พบพวกเขาอยู่แล้วถ้าไปทานข้าวเที่ยงก่อนจะเป็นไรไป กู่ชิวอี้พูดอย่างรวดเร็ว ดีเลยค่ะ พอชิวอี้ไปถึงแล้วจะติดต่อหาพี่เย่เฉินนะคะ เฉินโต้ตัวโล่งใจเมื่อรู้ว่าเย่เฉินเต็มใจที่จะไปตระกูลเฟยกับกู่ชิวอี้ เพราะถ้าปล่อยเธอไปคนเดียวคงไม่เห็นด้วยแน่นอน แต่เนื่องจากเย่เฉินเต็มใจที่จะไปกับกู่ชิวอี้เธอจึงไม่มีอะไรต้องกังวล ในความเห็นของเธอเย่เฉินจะต้องมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะจัดการกับตระกูลเฟยทั้งหมด มิฉะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะจับตัวเฟยห่าวหยางโดยตรง เธอจึงโทรหาเฟยซูบินทันทีและพูดกับเขาว่า ประธานเฟยคุณกู่มีเวลาตอนเที่ยงนะคะ ไม่ทราบว่าคุณสะดวกไหม ทันทีที่เฟยซูบินได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้ว่าวิธีการของตัวเองนั้นใช้ได้ผล และกล่าวทันทีว่า สะดวกครับสะดวกแน่นอน ถ้าคุณกู่มาตอนเที่ยงฉันจะให้ครัวด้านหลังเตรียมอาหารรอ รับรองว่างานเลี้ยงนี้จะต้องยิ่งใหญ่แน่นอนครับ เฉินโต้วอตัวในใจก็รู้สึกรังเกียจแต่ก็พูดอย่างอบอุ่นว่า ถ้าเป็นกรณีนี้ก็ตามนี้นะคะคุณกู่จะไปทันทีหลังจากที่เธอทำงานเสร็จแล้ว เฟยซูบินรีบพูดว่า คุณเฉินทำไมคุณไม่ให้ที่อยู่แก่ฉันล่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดขบวนรถไปรับคุณกู่ เฉินโต้ตัวกล่าวเบาๆว่า ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ คุณกู่มีทีมขบวนรถคุ้มกันดังนั้นฉันจะไปที่คฤหาสน์ตระกูลเฟยของคุณในลองบีชโดยตรง เฟยซูบินหัวเราะเบาๆพลางกล่าวว่า เอาละในเมื่อคุณกู่ยืนยันเช่นนั้นงั้นฉันจะรอที่คฤหาสน์ เฉินโต้ตัวพูดอย่างไม่อดทน ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอวางสายก่อนนะคะ เฟยซูบินวางโทรศัพท์ลงและพูดกับเฟยซานไห่ต่อหน้าว่า พ่อครับเด็กสาวที่ชื่อกู่สัญญาแล้วว่าจะมาทานอาหารเที่ยงด้วย เฟยซานไห่พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดอย่างเย็นชาว่า มันจะต้องมีเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับห่าวหยางในตัวผู้หญิงคนนี้แน่ มาดูกันซิว่าเราจะเอามันออกจากปากของเธอได้ไหม เฟยซูบินพูดด้วยความเป็นห่วง แต่พ่อครับผู้หญิงคนนี้เป็นบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ถ้าเธอจงใจแกล้งทำเป็นสับสนกับเรา เราอาจจะไม่สะดวกในการใช้กลอุบายกับเธอนะครับ บุคคลสาธารณะหรือ เฟยซานไห่เยาะเย้ยอย่างดูถูกและพูดอย่างเย็นชาว่า ในสายตาฉันไม่สนใจหรอกว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะหรือเปล่า ถ้าฉันสามารถหาเบาะแสจากเธอได้ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะเป็นใครทั้งนั้นถ้าหล่อนไม่บอกทุกอย่างที่หล่อนรู้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็อย่าฝันที่จะได้ออกจากประตูตระกูลเฟยของฉันได้